มุกขอบคุณมากเลยนะนึกว่ามุกยังอยู่แถวนี้เพราะว่าของขวัญของมุกเป็นอันแรกที่พี่ได้รับ <laughs> แล้วก็น่ารักมากเลยขอบคุณที่ยังนึกถึงแล้วก็ยังช่วยส่งข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์มาให้บ่อยๆก็มีความสุขนะจ๊ะ ดีจ้ะสวัสดีปีใหม่
เป็นไงครับ เรียนหนังสือมีความสุขดีไหมครับ อย่าลืมดูแลสามีกับ ลูกด้วยนะ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะน้องมุกก็ขอบคุณมากนะคะของขวัญที่ส่งมาให้นะคะ ก็ขอให้น้องมุกมีความสุขมากๆแล้วก็จบไวๆนะคะรีบกลับมานะคิดถึงมากค่ะ
มุกเพิ่งผ่าตัดฟันคุดมาครับ แต่ก็อยากจะ wish Merry Christmas และ Happy New Year มุกด้วย ขอให้ประสบความสำเร็จมาก ๆ ในปี สองพันสิบ นะครับ
เออฮัลโหลสวัสดีปีใหม่ค่ะพี่มุกได้ยินไหม อันนี้สภาพห้องใหม่แล้วนะคะ แต่ก็ยังรกเหมือนเดิม ก็หวังว่า <laughs> เดทเดทจะถ่ายถ่ายรอบไปด้วยเหรอเนี่ย ก็ ให้มีความสุขนะคะ ทั้งคุณแม่คุณพ่อแล้วก็คุณลูกค่ะ
Happy New Year มุก แม่มุกเออ ทุกคนคิดถึงนะ แล้วก็เออ พอมุกมาอยู่ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนนะแล้วก็เห็นว่าสิ่งอะไรที่มุกทำเอาไว้ อืม อยากให้กลับมาเร็วๆนะขอให้มีความสุขนะครับ แล้วก็เออเป็นแม่ที่สุดยอดเลย แล้วก็กลับมาเป็นกำลังสำคัญให้กับพวกเราด้วย
สวัสดีครับ ได้รับแล้วขอบพระคุณมากนะครับ Happy New Year เช่นกันแล้วก็มีความสุขทั้งครอบครัวนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จไวๆขอบคุณครับ
อาจารย์มุกสวัสดีปีใหม่คิดถึงมากๆเลย โดยเฉพาะตอนงานยุ่ง <laughs>
เห็นไอ้เล่นหนังสือเอ็มบิดแล้วถ่ายรูปสวยมาก
ขอบคุณมากๆเลยที่ไม่ลืมพวกเรา
อาจารย์มุกให้กลับเร็ว
ๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ปฏิทินสวยสวย
คิดถึงคิดถึงมาก คิดถึงน้องลินด้วยอาจารย์มุกส่งรูปน้องลินมาให้ดูบ้าง
เป็นการทำงาน
ขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญปีใหม่ค่ะ น่ารักมากค่ะอุตส่าห์นึกถึง
เพราะว่าเรามัวแต่
ค่ะ
ไปดูแล
อาจารย์มุก Happy New Year นะคะ คิดถึงมาก ๆ เลย ปีใหม่ Merry Christmas.
Happy New Year ค่ะอาจารย์มุก
Happy New Year and Merry Christmas อาจารย์มุกใช่ไหมเนี่ย สบายดีไหมคะ อยู่ที่นี่สบายดีสวยขึ้นเหมือนกันค่ะ
ป้าเขาพูดไปหมดแล้ว ไม่มีอะไรจะพูด
ขอให้ตัวเล็กมีความสุขนะคะ เรียนเก่ง
ส่งรูปตัวเล็กมาดูด้วยนะ
เป็น innovative
ๆ ขอบคุณค่ะอาจารย์ของขวัญได้แล้วนะ
ขอบคุณนะคะสำหรับของขวัญค่ะ
ที่นี่ไม่มีอะไรให้เลยอ่ะ บายค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับอาจารย์ ไม่รู้จะพูดอะไรดี รีบกลับมานะครับ
Happy New Year ครับ อาจารย์มุกจำผมได้ไหมครับ
เป็นเอ็มบิทแล้ว
เป็นเอ็มบิทแล้วครับตอนนี้ครับผม
น้องมุกสวัสดีปีใหม่ค่ะ ฝากความคิดถึงหนูรินด้วยขอให้เรียนจบเร็วๆนะคะ ขอบคุณมากสำหรับของขวัญอุตส่าห์มีเวลามาจัดการให้ แล้วเจอกันในเร็วๆนี้ค่ะ
Happy New Year มุก
สวัสดีครับอาจารย์มุกใหญ่เออเอ่อสวัสดีปีใหม่ครับ เอ่อแค่นี้กันแล้วกันนะฮะเจอกันในในอะไรเอ่อในเมลบ่อยเหมือนกันครับ
สวัสดีค่ะ พี่มุกเป็นไงบ้าง สบายดีไหม ขอให้เอ่อปีใหม่ปีหน้านี้เอ่ออะไรดีอะมีสุขภาพแข็งแรงเนาะ แล้วก็รีบเรียนจบกลับมาเร็วๆ คิดถึง ชอบมากเลยของขวัญที่ให้ น่ารักมาก
สวัสดีปีใหม่ค่ะน้องมุกก็ขอให้มีความสุขมากๆทั้งครอบครัวค่ะสุขภาพแข็งแรงด้วยก็อ่าขยันเรียนอดทนหน่อย เข้าใจว่าเหนื่อย แล้วก็หนักก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันทางเฟซบุ๊กกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่มุก ได้ของขวัญปีใหม่แล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้มีอะไรส่งมาให้เนาะเลยฝากอาจารย์ศิรเดชฝากคำอวยพรแล้วกันเนาะ ให้แม่มุกจบไวๆนะคะ ก็ให้น้องน้องชื่ออะไรนะ ให้มีความสุขมากๆนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์มุกครับ ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้อาจารย์มุกกับครอบครัวนะครับมีความสุขอยู่ที่นั่นนะครับ แล้วก็รีบๆกลับมาที่นี่ครับผมขอบคุณสำหรับของขวัญปีใหม่ด้วยครับขอบคุณครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้เรียนจบเร็วๆกลับมา เจอกันอีกเร็วๆนี้นะครับ
มาไป
พูดก็สวัสดีปีใหม่จ้ะ อ่าคอย คอยสังเกตวันที่สิบสามวันศุกร์ที่สิบสามสิงหาคม สองห้าห้าสาม สังเกตนะนั้นไว้ พูดแค่นี้ นะสวัสดีปีใหม่ขอให้สุขให้มีความสุขความเจริญ
สวัสดีครับพี่ใหญ่ครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะฮะ เรียนจบไวๆครับ แล้วเจอกันฮะ
ได้รับของขวัญแล้วนะครับ ขอบคุณมาก น่ารักมากเลย
ได้เหมือนกันแล้วค่ะ ได้ติดที่ที่กระดานด้วยกระดานเหล็ก ได้ใช้แล้ว
กลับมาค่อยเอาของขวัญอันนี้นะครับ
อร่อยมากนะคะ จะได้ทานกัน
โอเคครับ
สวัสดีปีใหม่ครับอาจารย์ครับ ก็ เรียนสนุกนั่งสบายครับอาจารย์รีบๆกลับมาครับครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ เล่นตลกสวัสดีปีใหม่ครับ อาจารย์มุกสบายดีไหมครับเอ่อพูดอะไรดีวะ สวัสดีปีใหม่ครับ ครับ เอาแค่นี้ละกัน